สวัสดีครับ ตื่นมาเช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใส ฟ้าครึ้มๆ เหมือนฝนจะตกเนาะ เหมือนฝนจะตก ก็เสร็จสิ้นภารกิจ งานบวชหลานชายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ราบรื่นไปได้ด้วยดีนะครับ ก็คาดว่าจะบวช 15 วันนะครับผม บวช 15 วันก็ไม่ได้ปวารณาเข้าพรรษาเนาะ ก็สามารถสึกได้นะครับ ก็งานบวชก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่มาร่วมงานนะครับ ผมอนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่มอบให้นะครับผม ที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนฝนจะตก ฟ้าครึ้มๆนะครับผม ฟ้าครึ้ม ดูแล้วก็ท่าทางจะไม่แดด เย็นสบายครับ อันนี้เย็นสบายนะครับ ก็เดินรับอากาศสดชื่นไป สองพี่น้องนะก็นั่งแก้กันอยู่ อันนี้เขาทนจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานบวช งานแต่งงานขาวดำ สองคนนี้ก็จะไม่พลาดนะครับ ยอมรับนะครับ เขาทนจริงๆ เป็นครีเอเตอร์นะครับเนาะ ก็ต้องส่งงานส่งอะไร เพื่อความอะไรสำเร็จได้เหรียญนะครับ สะสมกันไปนะครับ สำหรับของผมก็ได้วันละนิดวันละหน่อยผมก็เอาไปนะครับ แค่ไม่ทำผิดกฎผิดเกณฑ์เนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆ ยังไงยังไงก็ได้ตังค์ครับ เงินในอากาศนะครับ ได้มากได้น้อยก็อย่าว่ากันนะครับ บางคนก็ตั้ง 25 เหรียญเขาก็จะได้รับเรื่อยๆเนาะ แต่ว่าส่วนมากเขาบอก 25 เหรียญมันจะมีปัญหาในการรับตังค์นะครับ เห็นบ่นหลายคนแล้วนะครับบ่นหลายคนแล้ว ของผมนี่ตั้ง 100นะครับผม 2-3 เดือนได้รับทีก็โอเคแล้ว ผมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว เพราะในตอนที่ผมทำนะผมก็ไม่ได้ตั้งเป้าไว้อะไรมากมาย ผมก็แค่ว่าเอาแค่ผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็หันไปทำหลายช่องเนาะ แต่ก็ช่องดำผมก็ ก็ทำนะ แต่ผมยังอันนี้ไม่เป็นเรื่องการปักตะกงตะกร้าอะไรเนาะ สำหรับช่องแดงผมก็ผู้ติดตามผม 4,000 กว่าคนแล้วนะครับ ก็ถือว่าผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทำทุกแพลตฟอร์มนะครับ สำเร็จไม่สำเร็จก็ว่ากันนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผม สู้ๆนะครับ อย่ายอมแพ้ครับผม